การสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องเด้อประสวาสุขทุกคนนี้ว่าบีใช่ไหมปีมาเห็ดวานน้อพี่น้องสบายดีเด้อพ่อพี่น้องสวัสดีเอฟซีข้าสิมาเห็ดบานมันแสกน้องพี่น้องเมนี่ข้าไปพุดกับปีใหม่พุดจุน่าเนาะในไร่เติบในเป็นธาเนาะซอยมิตรทวายไงต้ซอยเสตบานตัวนี้เ็ดบานเ้าเสตบานใส่ในถั่วลำเน้อพี่น้องใส่ในถั่วลำกับข้าวตะเขีย ใส่เพรว่าเขาตะเคียนซื้อว่าอะไรแตะบ้านเราไม่ฟันสีเดียวเี่ยเขาตะเคียนกับแม่ทวดดำอุ้ยเขาใช้ห้าของประถมพัน์มันลายเขาตะเคียนมันลายเพราะว่ามันเออมีทั้งเขาตะเคียนมีทั้งมั่นแล้วก็มีทั้งแม่ทวดดำเนาะเฮีนทองไม่มีแต่เขาใส่เบิร์ทรงไหลเขาก็ทรงโบว์บอลเนาะมันแซงกับเห็ดสมส่วนเขใส่ลายไปพูดกับปีใหม่มือนนี่เพื่อเฮียทองเอ้ยมองเดียวจนลายลายเนาะมันไม่ลายเนาะไปเมื่อไม่สองปีใหม่เด้อบ๊อบบี้ปีใหม่เนาะสองวันกันเถอะ เออนี่ยในสองว่าปีปีใหม่ไปคูดกันนี่น้องนิ้วขอพูดจอยปีใหม่เดี๋ยวกันไปซิง,<ห>งเนาะคู่เดียวเูาะ่มีใหญ่หนึ่งเป็นเตะมองเดียวพุมพ่มเดียวเน้องเขี่หรอพุ่มมันแคใหญ่เนาะเออพุ่มมันพุ่มใหญ่เดี๋ยวมันเป็นชั้นพุ่มเมื่อนาไปาาางงพูดอีกเนาะใน่นสิบบาทเลยเราไปพูดมองกันนะไปยองเอี้ยวปะ มังทงแต่ว่าเป็นคู่เข้าไปคู่ตึกเออน่าดูเนาะเหล่าแถวถุงมีลายอะไรลายมันแซ่มันแซงเป็นมันแบบว่ามันอยู่ตามป่าตามยังในบ้านเวกมันแซงมันเป็นเพื่อแถวป่าหัวหน้าเนาะร่างควางไทยขึ้นแตอันไหนเออมันแซงกันเออเออมันแซ่คอยคอยเห็นเขาเอิ่อที่การมันแซ่โอ้บางบางมองประเอิดมัดมันยังว่ามันโงก มันหนุกตานุกแต่ว่าบานบานปีใหม่ค่ะมันนุกขันตาหัวย่างๆเนาะมันนุกมันจุ้ยหัวย่างๆแม่พวมันแซ่แต่ว่ามันเนาแม่แม่พวมันแซ่ลักษณะหน้าตาแบบกันเดียวกันบึกแต่ว่ามันนุกค่ะมันสีออกเป็นแบบว่าหัวย่างๆลงดินไปเลยอันนี้มันสีเป็นหัวปุ่มๆเนาะหัวเนนเนาะย่างๆอะไรมตัวนั้นหัวเนนเนาะย่างๆ ได้แต่ตกนะว่าเนี่ยเป็นเพื um, ่อทำเอียดเนาะเห็นหรอที่ห้าวสกินบานมันแบบ้านบ้านโดกระสบบอรหานได้กับว่าแสบตหนโดนนึ่งได้ไอ้นงอันซื้อมาบม่ันต่างแบดเรานั่งโดนคนกินหวานเนาะแต่ว่าห้าสเอาแบบบัวหานไรน่ะาสแ่บเอาแบบพอดีพอดีสมส่วนสมส่วนเนาะดงมันแสบ่งไม่ได้นะเพราะว่ามันแ่บมันเป็นมนเหนียว ตปว่าขาวขวนักม oh, ันเหนียวข้าวดำไม่ได้นะจบแม่งเหนียวล้เหนียวข้าวดำไม่ได้น่ะ เอาไปผ่าผ่าผ่าเป็นเตาวะกอนนีเ้เอาไปผ่าเป็นปลุกเตาแล้วก็ไปตุกป่ะเห็ดเกวเ้ห็ดปนี่ลูกเต,า,กเตานี่ตอนะได้กาดที่ มือหหม้อไอตอนนี้ยหงแยะแซ่บสเนาะน่มื่นเว้ยมันสบจังแจังนึงกับขาปปดมือแน่ มาขาก่อยหนึ่งปอมามั้งมขืก็จเนยูใ่ไเออต้งให้จัาฝูดาอว่าาปีหมอขาย็หมอหน้าพดผูได้ถ้าเจอในอารมณ์มอมันจต่อเนื่อ้ เรสดี๋ะมันหอมเตดว่านหญ่๋ยววได้เห็ดเห็ดเห็ดบะเห็ดบานนี่เนนี้ยก็จะเอามันใส่นา้เพลนองน้าพดนะของมันลงไปเลยต้มให้มันซุกนาโลต้มให้มันซุกเลยวกะเลยวกะให้มันผุนะก็จะอาน้ำตาลเนาะ ใส like um, ่น้ำตาลแล้วก็ใส่ข้าวตะเคียนพยายามคิดว่าข้าวตะเคียนต่างได้หรอก็มะทัวแต่ว่ามะทัวเทียดมะมะยังมามะทั่วทัวท่านเน้อผู้ทัวกัท่านเน้อผู้มะเนี่ยข้าเอิดเนีหยนี่วะเข้าวตะเคียนข้าวะเคียนเนาะเข้าวตะเคียนดวกต่างได้หรอถามว่ามันมันชุกก่อนเทาจหรเอาลงใยหลปีเห็ดยังกินเห็ดแกงหน่อไม้ลองกินแรกเนาะงพลอยพี่น้องน่อไม้เผาสำนักอันอย่างดี หนาตาน่ากินแซ่บเนาะเออคอยปรุงบ่ได้ย่างแต่ใส่ปลาแดกเด้อคอยสิใส่ปลาแดกขอไปได้กินเถิงในแกงแน้ำมันอยากวันอยากคือกันอยากว่ะม,มาได้กินแท้คือเถิงเนี่ยพีจ่จะใส่เบิอบอร์ตบ้างปีกเหรอเออใส่เบิร์ดเอาว้ใส่ซองจองซะปลาแดกอันนี้น้องหอยน้องเสริมพนมาลาพามเซนกเก่เซ็นเคยได้แซ่บได้ผลน,น้นองแซ่บแซ่บใส่ เราหมักหุงใส่แกงน้องใหม่เนาะไม่หมักปนได้ใส่ตำกระปุ่นหมักมากมักหมักมักปนได้เนาะโอ้ยแสะเพื่อกันมันเป็นเศษอืดนะดับบล์บวชเขากันบ่จักหน่อยจักหน่อยใส่บอบีเสีมแต่กะสีพองน้อยเนรอเพราะว่าพี่ใบใส่ครบเลยมีเฮทุนุกเลยกะมีพงนวดแล้วก็มีปลาแหกใส่แต่ว่าน้ำตาลเออต้องใส่น้ำตาลน้อยหนึ่งนะบอบแกงน้ำตาลเนาะเอาบอมันอะไรจังใส่จังใส่ รายกาตอนนี้ค่าใส่อะไรน,น่านเนี่นอสใส่น้ำกะทิใส่กะทิลงไปมันปวดเลยเด้อกระคุ้เลยนคนาบ่อืมต้อะโดอันนี้นีอออ่อันวนะเออเอ็นบ่าตัวอันอันนี้ปียี่พีใส่ไปสามกล่องอป,งป,ปสาาองอเ่เดู มันเนข้นแกงน้หม่แ so ล้บอกบอตันเไข้นตัแกเบอรขย้อนอันนี้มใส่น้าได้เถอะอย่อเนี้ยนอเพิ่มให้น้ำมันบุบๆม่ใ่ใส่สามอันเนาะใส่สอันเลยอ้ย่แซ่บส้มิ่มันเนาะมันอยายมันจะแบบมันหวานมันมันข้ากลิ่นอ๋อข้าวกินอไรเนี่ยเลยเจ้ดีเจ้าดีว่พี่พี่น้โอ้แต่ขนมไม่ใส่นี่ มากมันจะกินแต่ขนองกเซเลยนอกไข่เห็นนาะแซวแล้วก็น่องไข่เศราน้ซาเนไงอ้ยังไข่อยู่บนน้องนิ้วไข่บีเป็นตะแแบอี้ซึซวต้องให้ให้มันบกก่อนเนาะโอ้หนามันขาวเนาะใส่กะทิลงไปได้นี้มันแท่มันกะบขาวอยู่เดอว มาเพิ่มน้ำกะทิใส่ขิงขานี่คือบ่มันเป็นไงเนาะน้ำกะทินาะเราคือกะทิเขาคันเองเหละโดเดี๋ยว์ถ่ายให้มันฟูๆก่อนนะานจะใส่น้ำตาลอันนี้กัต้มในถั่วดำซีบมังคีสุกแล้วบ่อีรักงานพอดีอันนี้พอดีกับอันนี้กูว่พอดีกับอันนี้สุกพอดีกัอันนี้สุปน้องฮาจะเอาใส่เมื่อเบิ่งว่ามันฉีดหนาทีจำได้แซ่บไปโล ตอนนี้ห้ากระต้มมาทัวรุจเป็นทีเียบะหอยเลยะพ่อนทีน้องไปเสร็จเด็ดน้แล้วเอาใส่เอใส่หม้อเลยใส่ลงไปเลยป้าที่ตกพดมะพดมา่ป้าตูนผูมนอะไรมาป้าตาใส่ตาพี่นากินนากินน่นเลยเนาะเต็มหมอเลยนาะอยพี่น้องนามันเห็ดกระเมกันะไ เกเมกะมังเข็ดกระเด็มใส่น้ำตาลต้องไปเอาถือบ้าง่อนใส่น้ำตาลเอาถือด่ใส่ลงไปว่ทงเลยตัวนี้ทงตัวนี้เครื่องโล่ดีนี้เนาะหันทุกพัดทุกมาวางอืมค้นคนย่งเรือเตาขาตาเขียนนาอพ่อพี่นหองเขาท่านในดวใส่อีกหน้าปีหมดน้ำตาลเออเขาก็ใส่ซมิกรมันเข้าจะใส่เอียด ใส่เกลือน้ำเด้อหน่อยหนึ่งเลือกค่อยใส่เกลือเห็ดวานเขาต้องใส่เกลือเนาะพี่น้องใส่เกลือเพื่อความนัวถ้าเหาบ่ใส่เลยมันกับบนัวอ่ะใส่พ่อว่าสมัยนี้ใส่อีกใส่นิดนึงใส่พ่อใส่ข้าวตะเกียบเขากำลังคังใส่กระทุ่งตะเกียบขอชิบวกะก็เองใช่โดเอ๊ยถึงปลาเห็นวะนะฮะใส่เพ่มนึงเนาะ กาใส่เบิร์ดอกใ้ครึ่งหนึ่งดอกครึ like mm ่งหนึ่งนพ่อยาไข้กวงเดี่ยขพองีก็สอบไอ้เ่ยกินเองเียนวกินนี่ยมด้เหรอเาขัดกครึ่งนึงขัดชีพเลายปะวามันสลายปดน้องเอาบวงไม่เคยเน่ยก่อนค่ำใส่ง่ายเลยน้องนิวน้องนิวใส่ง่ายง่ายนาะงอมันเกิดอันนี้เนาะมันเพิ่งนะบอ พอก่อนเอามาเอามาหนอเนี่ยมันกิดอันหนึ่งขื่นนะพี่ๆไข่ขึ้นไข่ขื่นไวเนาะแป๊บเดียวไวแป๊บเดียวแป๊บเดียวหนุ่มหนุ่มหนุ่มเงียอันนี้อันนี้เพ็เขาวก็ได้ได้เนื้อเนอะเอ๊มออกเยอะเพ็ดขาวกระไรได้เนาะเคลื่อนมาขาวตะเขียดได้เนาะเอฟบอนเนีวกระเดมเอ๊ะเให้เดมกระเพ็ดกระเลมใช่ปะ มันบออเนี่ยเน้นบออถือลมีดอวนลกบอจักเากันนะเาาถือยู่นี่เด้ไหนมันปเรื่อเนาะมันผุกมันชุกแล้เขาจเป็นอ่นู้ดียมากินวานอยู่วันนี้ขังแหลกแหกมานลขังแหลกกินวานน้อทเนาะวานมัแซงวานมันแซงขังแหลกของพีเลยโอ้นากินขนาดด้วย น้ำมือนี้น้ำอะไก็อะไรกของเย่อ่ะของน้าะกิกินของวานของหอนน้องเนาะวัาน้ำันเป็นเนื้อเนื้อขาเห็ดจะวขาลาาคา้องน้กอะไรข้องยาองเออของวานเนาะเขาตะเกียบเเป็นสำเนาเขาดวกวันเป็นเนนนะนะะามันมเ้นเ็าอะไรอน่ันอกน ้องซิซีมนี่น้ำเดี๋ยวให้น้องซมน้ำได้ดอตัใส่บืให้น้อผูแล้วบมันแทรบเขาค่ะล้ว่าผดแล้วบเกลด่ากอาร่งรยังง่ออรนี่อ้านิเอล่เปากเ้วน้องหอเนยฮะซมล้โลถ้าถ้ามันบวเป่าเลาเปล่เลาเปล่เปล่ตามเพิ่มเปาล้่ะหอนเปล่าเพิ่โดดเพิ่เ่ทา ข้าปากก็ม่ได้เห้อะเ่ียะสักมาจะทอามรเด้อจาทำไม่ได้ปุ๊กวนหรอพรุ่นการน้ำตาลมาเพิ่มแล้วแบบเกส่ยวพรุ่อนเ้หรบอือิด้บ้งได้บ้างิ้เนไ่ด้วยด้ยด้วยไทำนะไนเนาะเออมันแซงเข้าไปจะได้สุกดีด้วยเนาะูแล้วแบบแล้วสุล้ว ใส่น้ำตาลอู้มันน,น้อเน้อมันอ,อ,อันนี้พ่อค้องน้ำตาลให้ยังไงเสยมเส็มเส็มเสอันนี้บ่งชิมตอนมันแสงงนาะพ่น้อ,อ,อนงขึ้นเล้ไรเยอะข้างแรงขึ้นน่าหมันแสงแบบว่าผูดีเนาะรพี่น้องผูดีแต่กันนุ่มเอียดหืมสัดเส็รอ กินวานแมแซงกันน่ยองปีใส่จะจองปีส่ประมาณสองจองนี่โอถือเออถือว่ตรงๆล้วนะถกต้องโดดเด้วสิบอกว่าพ่อเองถกตงโดดไ่ยด้วเอมันเรียนพ่อว่พ่อพ่อพ่สิวานโอดพ่อ นังโดอยากเาะด้นงมีแทมอู้นากินอะสิใส่น้ำตาลใส่มันใส่อะไรแห้นากินวะ่ยซี้อันนั้นเลยพ่อพ่อเลย่ีอันนั่นเาแขาตเกลียดอย่างเดียวเล็กน้อยเลยนะคุณทานนผูก่็เกิดจ้ขต่ทำนีท่านผูกกกิจ้ข้าตเกลียดทำนีนี่มันเตัวขาวบอกมันยังเป็นขาวอยู่ คือเขาคือเขาต้มนี <S <S ิมชดจำนีว่าดูมาเสานากัมินใหญ่กว่านี่คือขาต้มนี่นะมันยังไม่ยังเป็นข้าวขาอยู่นี่อาอีกหนักเดียวอัน้อายีก็ย่แวาไเนาะเดี๋ยวจอยแซ่แบบนี้จะอยาไปใส่น้องคนคนเมันิดลยนะคะไปทอตอนนี้ห้เากระดวกกันนี่เดี๋ยวน้องพน้องขาวตะเขียทาใสีใส่ด้ยเนาะใส่เลย เดี๋ยวเขาก็กินได้เลยเออถ้าใส่เด้๋ยวกินได้เลยวันนี้ปรุงเลยต่อพี่จังหน่อยกอนใส่กระขนๆใส่กระข้นนี้คนหน้องเยหรือว่าอันนี้ด้วยบ่ะจังหน่อยกันแป๊บหนึ่งันมาตาหนากินหนากินมันคือโบผูกพี่ในนี้ไม่หน่อยเพราะว่าจังมันคือเห็นตอนถ่าคนเดืกๆดิ กินกอันนี้เห็ดกระเด็มเนาะตอนยังหน่อยพวกเอามาเห็ดกระเด็มเนาะพี่ซาโลล็ลอกซากตอนขอเขาจะเคียนมาเปล่าข้าวตะเคียนพวงมี่นะเนี่ยเออเนี่ยมันแสดงว่ามันซุกมันใส่ได้แหละปรุปงเลยปรุงเลยเปล่าปงหอนไหนจับสิเอ้มาม่ได้หมอบู่โ๊โลงใช่ไหมไม่เก่งแทบไม่ซีซีเปบ่<ม>าไปเบื้องนั้นไป พี่ไม่จับไปบนนะ้าไีไม่ตัก,ตกนะ <c oughs> นาสนาลายยังสีแ,แสงนะดงจังโอเคมันมจังบบานแนะไปดี้วพี่น้องมาถ่าเจ้าตวกินหวากัปบปีบัมันแบบจะตักถือโอ้จิตักไวให้มันเย็นบ่บ่ตักไปห้เดียววั่นเดียว กะตานไปอีเมีกินเน่ยจะเอามืออ <bur> ่ะบอกินเนยามื่อกินข่าวแล้วกยกินบอดายแล้วอยากลบขึ้นบอดากินอยู่ในฮือนบอมันาวได้กลัวกัากินอยู่นอกเตียงบอกินอยูใส่กไกินอยูนนี่เด็ดตัวนี้เอาเมือตัวนี้สิตาไปอีเมตัวนี้ผมข้ากินเอง้วตัวนี้สิตาไปอีเมเนาะตัวนี้ป้าไม่หนึ่งออตัวนี้ป้าไม่หนึ่ง

คอยเหนยาดมันวานคนลูกมหิโดะหน่นแหยาเนาะไปฮาเบะฮาสิไปกินกันอยู่กลางป่<บ>ะแล้วเนี่ยมโมเห็นหรอูวาทุ่งหนึ่งพอดีเออกบะจาคือกูยหันว่จจา,ามันลดหมอมันแสงแล้วเนี่ยขุดเย่แต่ว่า,าขึ้นหานอาสุกเอ้ยข่ยากปันไดเพราะว่ามันมีได้ มันเงินยามันคืเบันสินดมาเด้อพูเดียวนะพีเนาะพูดเดียวแบบภูมิเดียวอะย่งเอาวะน้ำาหนอบรแ้น่น่ะใตว่าบ้านอยู่บ้างถ้าบ้านกะตือมได้่กพอดีกินหวานได้เนาะกินหวานมาเด้อบ่เนาะไห้กระเดมก็ได้นะ อาวเข้ามากินในถั่วได้เหรอลูกกููกปกกนเห็ดเห็หวานูกได้แล้วเส็จแล้างจะจูผมได้แต่ว่าเห็นขรปบแต่เบ่ป้าไปโดนเส็บมืไหน่ัหนะมันบอกว่าไปปูกบ้านจัร ยมันโบราณแล้วเป่าก okay, oh ัได hmm. um, okay. like yeah, no. yeah. no. ้มันงกยินดูอกบาก่านไปบงเขาเกวราสำคเหารบ่ฮะเรือเตกาอืมไม่ได้อบครับอู่ท่าไันนี้ท่าตัวนนะคะเพราะเหตุอนี้เพื่อเป็นเดือนเมื่อจอบึงเับขอเที่ยวนะขอเที่ยวเป็นเดือนขอที่ไปว่าเนอะเดือนเนอ่ไปเที่ยวคมือบว่ยทั้งไปมากไปนะคะดูบเนเอเนาะข้อที่จะไปต้องหายได้ว่า ไอีดอกางานไอคอเนาะวยังเดือนหนึ่งสหาน่ะเอากประมาณเดือนเงหากิินหาปกับพ่อจ่าอยู่เนาะเป็นหาชิปพ่อจเาก็ได้เป็นปีเดีวนะเอาก็ไดคือควะเยวควรินพก่อนจ่ายเป็นเดือนเนาะจกรควรอิีอัญบวมหันค้งแกมิดได้จักเดือนกันแทะไปใช้งามากข้าระยเนาะเขาเห็ดด่านาะปีนี้เนาะ พีกากับพี่กายกับท่านี่เดี๋ยน้าไปตัดใหม่กลเนาะไปดออคุณกระดาคือกันใน้อเห็ุกดกะดาคือกันบ่ี้ำยามันตื่นเดี๋ยวนะไยานนะยาเหตุแ๊บเดียวบาดขามันตื่นมันตื่นแถมข้ากับมีเด็กคือแบบว่าห้าใหม่ง่ายนะหาใม่ง่ายโมกายป็นนายนอวาเาวาเานหอาห้ตัวยพู ปีสุก่าเนาะบ้านฮะเนาะปีหน้ากันนะค่ะบรายกาสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงแค่นี้เด้อเพร่ินทร์เนาะรายการพระยาเทศสูตรเน้องเคยพี่น้องสูตร๊อบบี้ก็ปีใหม่เด้อเทิดตามได้เนาะเทิดตามได้เนาะแล้วกาแอบไลฟพี่น้องเลยแอบไลฟเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเพร่ินพี่น้องขอบคุณขอบใจที่เขามาติดตามฮับช่วบ๊อบบีเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวายบาย